อ่าล่าสุดเห็นว่าประกาศตามหาว่าเออแฟนคลับที่
แฟนคลับ
อ๋อ
เขานะ
จริงๆ ตอนนั้นเป็นเอ่อเป็นช่วงที่เบิ้ลกำลังลงเพลงใน TikTok ครับ แต่คราวนี้เนี่ยมันจะมีน้องน้องที่มาคอมเมนต์จริงๆ หลายพันคนมากที่เขาชื่นชอบในการ เอ่อผมเอา cover เพลงเก่ามาร้องใหม่ แล้วมันมีคอมเมนต์หนึ่งที่เราสะกิดใจคือ แม่ชอบพี่เบิ้ลมากเอ่อแต่แม่ไม่ได้อยู่แล้ว ถ้ามีโอกาสถ้าหนูเก็บเงินเก็บทองได้หนูอยากจะจัดงานบุญให้แม่ จริงๆ ผมก็เชื่อว่าเป็นคอมเมนต์ทั่วไปที่เขาระบายความรู้สึก แต่เราสะกิดใจก็เลยแบบ ใน TikTok ผมอ่ะตอนแรกผมไม่แน่ใจว่ามันกดข้อความไม่ได้ผมไม่รู้ ผมก็เลยเอาไปเอาเขาไปโพสต์ตามอ่านในเฟซบุ๊ก
อ่าฮะ
แล้วคราวนี้ทีมงานบอกว่าเบิ้ลมันกดใน TikTok หาข้อความน้องได้ก็เลยโอเคน้องครับ ถ้าจัดงานวันไหนบอกพี่นะ หนูไม่ต้องรอมีเงินก็ได้ เดี๋ยวพี่จะจัดการให้เอง ก็ก็เลยแบบคุยกับน้องว่าผมจะไปฟรีคอนเสิร์ต แล้วก็ช่วยเรื่องของเวทีอะไรเงี้ยไปไปด้วย
อันนี้คือนัดวันอะไรกันเรียบร้อยแล้ว
วันสงกรานต์นี่เลยครับไปเล่นให้น้องคือปกติสงกรานต์เบิ้ลจะมีงานอยู่แล้ว แล้วก็
ครับ
จะคิดเป็นคิวครึ่ง ราคาเต็มก็จะสูงมากๆในเทศกาลหรือบางบางปีก็อาจจะแบบหยุดไว้เล่นสงกรานต์กับครอบครัว แต่ปีนี้ก็เลยเอาคิวนี้ให้น้องเพราะว่าถ้าไม่ให้ปีนี้ไม่รู้ว่าจะได้ไปหาน้องตอนไหนใช่
ตอนตอนที่ติดต่อไป ตอนนั้นน้องเป็นยังไงบ้างแบบเขาเซอร์ไพรส์หรือยังไง
ตอนแรกเขาไม่เชื่อว่าเป็นผมจริง ๆ
เออ
เขาคิดว่าเป็น account ปลอมผมก็เลยบอกนะว่าตัวจริงครับน้องไม่ต้องซีเรียสนะ หรือหนูสามารถ add เฟซพี่ก็ได้จะได้แบบเห็นคนติดตามอะไรอย่างเงี้ย
ประโยคไหนของเขาที่เรารู้สึกว่ามันสะกิดใจเราทำให้เรารู้สึกว่าอยากต้องไปแล้วแหละ
คือ คือเบิ้ลเนี่ยใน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 สามสี่ปีที่แล้วยิ่งช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยผมได้สูญเสีย เอฟ ซี ที่รักผมเยอะมากๆ ทั้งการสูญเสียจากโรคภัยไข้เจ็บสูญเสียจากการอุบัติเหตุต่างๆ ผมแบบเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องนี้มาก คือ sensitive กับเรื่องของการสูญเสียและอยากเจอผมอยู่แล้ว แต่ที่สะกิดใจที่สุดคือเขาบอกว่าแม่เขาอ่ะ จะชอบเปิดโทรศัพท์มาเขาพูดให้ผมฟังในแชทแล้วบอกว่านี่เบิ้ลลูกชายลูกชายแม่ ลูกชายแม่ แต่ตอนนี้แม่เขาไม่อยู่แล้วเขาก็เลยแบบว่าถ้ามีโอกาสอยากจะเอาคอนเสิร์ตไปให้แม่เขาดู เขาดูก็คือการทำบุญในในในตอนที่แม่เสียไปแล้ว
แต่หลาย
ก็เลยอยากจะทดแทนเขาครับ
หลายคนก็ชื่นชมกับน้องเบิ้ลมากๆเลย
ดีครับ ก็มีคนโทรมาอยากทำข่าว แต่ผมก็บอกว่า ผมยังไม่ไม่อยากทำเพราะว่า ผมไม่อยากให้มองว่า เขาคือบันไดแห่งคอนเทนต์ของผมอะไรเงี้ยผมอยากให้รู้ว่าผมตั้งใจทำจริงๆ
ในฐานะศิลปินเองกับการตอบแทนแฟนคลับในรูปแบบนี้เองเบิ้ลมองยังไงบ้าง
ใช่ ผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะครับเอ่อถ้ามองถ้ามองเป็นเป็นความดังของผมเนี่ยผมมองว่าผมไม่รู้ว่าวันหนึ่งมันจะหายไปในรูปแบบไหน หรืออาจจะหายไปโดยการที่เราพักงาน หรือเราไม่มีชื่อเสียงจากตรงนั้น เราก็อยากให้สิ่งที่เราทำไว้ในช่วงเวลาหนึ่งมันมาถูกจดจำในในความรู้สึกของใครคนหนึ่งเหมือนเป็นการฝากความรู้สึกไว้ว่ามันดี ก็มันมันไม่ได้มองว่า เราอยากจะทำเป็นคอนเทนต์ให้คนมาติดตามผมว่าทำไปเถอะถ้ามันรู้สึกดีกับทั้งสองฝ่ายแล้วก็ผู้คนสังคมเห็นแล้วรู้สึกดีด้วยผมก็โอเค
เหมือนเบิ้ลพยายามหาวิธีตอบแทนแฟนคลับในหลาย ๆ รูปแบบที่สามารถทำได้
ใช่ครับจริงๆอ่ะจริงๆที่ทำอยู่แล้วกับพี่ก้องก็คือสิ่งแรกคือการนำทิปหน้าเวทีหรือว่ารายได้ส่วนตัวบนคอนเสิร์ตบางงาน ทำบุญให้กับบ้านพักคนพิการ ทางเด็กเด็กคนพิการหรือว่า สถานที่ที่แบบอยากได้อาหารกลางวันอะไรเงี้ยก็ทำมาอยู่แล้วตลอด สองปีสามปีที่ผ่านมาแต่ว่าสิ่งนี้ผมมองว่ามันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราอยากให้คนที่เขาไม่มีโอกาสได้ดูเราหรือคนที่เขาคิดว่าไม่มีโอกาสหรอกที่ในชีวิตหนึ่งฉันจะจ้างเบิ้ลไปเล่นได้ผมก็อาจจะแบบใช้เป็นการสุ่มดีกว่าเพราะถ้าผมไปรับปากทุกคนเป็นเป็นหมื่นคนในแชทอาจจะไม่หมดแต่ผมจะใช้วิธีการสุ่มว่าเพราะอะไรถึงอยากดูแต่ผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีและน่ารักสำหรับผม
อย่างปกติแล้วเบิ้ลเป็นคนที่อ่านข้อความของแฟนคลับอยู่แล้วด้วยใช่ไหม
เอ่ออ่านครับเพราะว่าทุก account ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี TikTok Facebook ผมเป็นคนเล่นเองหมดเลย
ไม่ได้มีแอดมิน
ใช่ครับไม่ได้มีแอดมินแอดมินก็จะมีแค่หน้าที่ตอนลงพวกโฆษณาหรือว่างานต่างๆแต่ว่าถ้าเป็นการตอบคอมเมนต์หรือการไล่ดูคอมเมนต์จะเป็นผมหมดเลย
น่าจะน่าน่าจะมีคอมเมนต์ในลักษณะแบบนี้เยอะเลยเหมือนกัน
อันนี้เนาะ
ผมว่าเยอะครับ
เลือกยังเลือกยังไงอะเบิ้ล
เอาที่มันทัดใจ
เอาจังหวะชีวิตดีกว่าครับ
จะรับมือ
เออเออ
ใช้จังหวะชีวิตดีกว่าถ้าเราจะไปเลื่อนหาว่ายังไงมันก็ต้องเจออยู่แล้วแต่ว่าเอาจังหวะชีวิตณตอนนั้นเราเห็นแล้วเรารู้สึกดีกว่า
อย่าง อันนี้คือที่จังหวัดอะไรนะคะ
ศรีสะเกษครับน้องอยู่ศรีสะเกษ
อ่ะชีวิตตอนนี้กลับมาเป็นชายโสด
อ๋อ
happy ขึ้นหรือยังลูกขับมา
กลับเป็นชายโสดโอเคครับก็ก็ตามข่าวนั่นแหละครับก็โอเคอยู่ครับ
เป็นเพราะยุ่งมากๆด้วยเหมือนกันใช่ไหมเบิ้ล
มันด้วยเวลาระยะทาง
เอ่อผมไม่อยากให้มองว่าเป็นเพราะระยะทางหรือเป็นเพราะงานเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสอยู่ด้วยกันทุกวันเราอาจจะเบื่อกันไวกว่านี้ก็ได้ว่าอย่างการเลิกราของผมมันไม่ใช่การเลิกราด้วยแต่การเลวร้ายหรือไม่ดีอะไรขนาดนั้นมันเป็นการพูดคุยกันถูกคือจริงๆวันก่อนที่เราจะตัดสินใจคุยสัมพันธ์กันเรายังไปกินข้าวด้วยกันปกติจนถึงวันนี้ถ้าน้องมาไทยผมก็ยังนัดเจอกันกินข้าวได้ปกติเหมือนเดิม
ไม่ดี
ผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของอ่า เหตุผลของแต่ละฝ่ายด้วยแล้วก็เป็นเหตุผลที่ดีที่คุยกันแบบลงตัว
หลายคนก็เสียดายเพราะเหมือนก็พยายามกันมานานประคับประคองอยู่ด้วยกันมานาน
หลายคนก็เสียดายแล้วก็เสียใจไปพร้อมกับผมนั่นแหละครับว่าเป็นคู่ที่น่ารักอีสานนะน้องลูกครึ่งอะไรเงี้ยครับแต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นนะครับถ้าวันหนึ่งแบบผมยังโสดอยู่แล้วน้องก็ยังโสดเออรอบนี้อาจจะแบบ
เออ
ขอแต่งงานเลยก็ได้
เอ้
อา
มันก็ไม่มีอะไรแน่นอนในอนาคตในชีวิตของเรา
ย เพราะว่าทุกวันนี้มันก็ยังรู้สึกดีกับน้อง
รู้สึกดีเหมือนเดิมครับรู้สึกดีถึงสถานะจะเปลี่ยนแปลงแค่ไหนผมรู้ว่าไม่มีใครอยากจะบอกว่าเฮ้ยมึงตอบแบบดาราดาราชอบพูดแบบนี้แหละพอลดสถานะก็เป็นพี่น้องกันแต่ผมมองว่ามันมันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆเพราะว่าถ้าบทสัมภาษณ์ของผมมันออกไปในรูปแบบที่ทะเลาะกันต่างฝ่ายต่างมาออกมาเปิดโปงออกมาพูดเรื่องครอบครัวที่ไม่ดีมันไม่มีตรงนี้เพราะว่าทั้งญาติพี่น้องนะอาของแคลรี่ก็น่ารักทุกคนพ่อแม่ก็น่ารักมากๆแล้วก็มีใช่ครับ
ที่บ้านเราเขาเสียดายไหมหรือว่าเขาแบบเอ้าทำไม
ที่บ้านก็เข้าใจเพราะว่าเขาก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรครอบครัวเขาก็เคยเป็นพ่อเป็นแม่เคยมีความรักมาก่อนเขาก็น่าจะเคารพความรู้สึกของเราเขาไม่ได้ซีเรียสว่าจะเป็นอย่างไรในการเลิกลาเสียดายไหมผมว่ามันเสียดายแน่ๆล่ะเพราะเขาเห็นความน่ารักของเรามาตั้งแต่เด็กตั้งแต่แคลรี่สิบเจ็ดสิบแปดอะไรแคลรี่ได้เป็นแอร์โฮสเตสอะไรแบบนี้
มันคือถูกคนแต่ไม่ถูกเวลาแค่นั้นใช่ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมองยังไงถูกคนไม่ถูก
มันจังหวะชีวิต
จังหวะชีวิตดีกว่าครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าคนเราอาจจะแบบคบกันสิบปีสิบปีสิบห้าปียี่สิบปีสามสิบปีก็อาจจะเลิกกันได้หรืออาจจะไปเลิกกันตอนแก่ตอนมีครอบครัวก็ได้แต่ของเราเลิกกันในวัยนี้เนี่ยมันคือสิ่งที่ผมอาจจะไม่ได้ตั้งตัวเหมือนกันเพราะเพราะว่าเราเองก็อยากจะมีอะไรบางอย่างกับเขาไปเรื่อยๆใช่ไหมครับอยากจะมีอนาคตที่ดีแต่สุดท้ายแล้วเราไม่สามารถคาดเดาอะไรได้เพราะว่าคนเราเกิดมามีหนึ่งวินาทีคือก็คือเป็นอนาคตละปัจจุบันของเราเราบริหารจัดการอย่างไรเราเข้าใจกันกับแคลรี่ก็เลยแบบโอเคมันมาถึงจุดหนึ่งที่ฐานะหรือว่าความรู้สึกบางอย่างมันมันอาจจะจูนกันไม่ติดแล้วพี่ว่าเราก็แบบนี้แบบนี้เนาะจริงๆเขาเป็นคนคนมาคุยกับเราด้วย
ตัดตัดสินใจ
แต่ก็ต่างครับ
ตัดสินใจเมื่อไหร่นะครับเบิร์น
จริงๆสักพักหนึ่งแล้วครับหลายเดือนแล้วครับแต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้จริงๆอยากจะปล่อยไปเรื่อยๆด้วยซ้ำแต่ต้องเข้าใจว่าพอเราเป็นคนของโซเชียลมีเดียเนาะ
ก็จะถาม
ถ้าเราถ้าเราถ้าเราไม่โพสหรือไม่อะไรคนก็จะตกใจทำไมเดี๋ยวนี้ไม่เห็นคลิปลงด้วยกันทำไมเดี๋ยวนี้ไม่เห็นแบบอยู่กับแคลรี่เลยเราก็ต้องให้เกียรติแคลรี่ด้วยถ้าเราไม่โพสต์มันจะกลายเป็นว่าถูกโยงและถูกถามไปเรื่อยๆ
ถ้าวันหนึ่งมีน้องน้องก็มีคนมาจีบใหม่จะ
ก็ต้องให้เกียรติให้ให้โอกาสเขาเหมือนกันเราคือตอนนี้คือเราไม่ใช่แฟนกันและก็ไม่ใช่ของกันและกันเราก็ไม่ควรที่จะไปแบบปิดกั้นเฮ้ยคุณอย่าเพิ่งมีแฟนคุณรอเราไม่ใช่อย่างนั้นเราก็ต้องเข้าใจเขาเหมือนกัน
จะไม่แป้วใช่ไหม
นอกนอกจากมุมที่ให้กำลังใจแล้วเบิ้ลมันก็ยังมีอีกมุมหนึ่งที่บอกว่าคิดว่าแล้วว่าคิดว่าอยู่แล้วอะไรแบบนี้เหมือนกัน
มันเป็นเรื่องปกติครับมันต้องมีคนคิดคิดไว้อยู่แล้วว่าคู่นี้ต้องเลิกแต่ผมโชคดีตรงที่ว่าข่าวของผมในการเลิกรามันไม่ได้แบบ
เรื่องไม่ดี
เป็นเป็นกระแสหรือไม่ดีอะไรขนาดนั้นนะก็ก็โชคดีอย่างหนึ่งคือมันก็คือผมผมมองว่าผมก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ อยากใช้ชีวิตแบบคนทั่วไปเพราะว่าแต่แต่เราต้องเข้าใจว่าพอเรามาทำงานเรื่องทางนี้เราก็ต้องเจอบ้างคอมเมนต์ที่บอกว่าต้องมีปัญหากันแน่ๆว่าแล้วคู่นี้ไปกันไม่รอดตั้งแต่แรกแล้วน้องเขาเป็นแบบนั้นมันเป็นแบบนี้ผมก็เลือกที่จะไม่อ่านด้วย
นอยไหมพอเห็นนอยบัตรทอนไหม
กวนใจ
ไม่ไม่ไม่ค่อยครับเพราะว่าจริงๆรู้สึก แล้วก็อยู่กับโซเชียลมาตั้งแต่เราอายุสิบสิบเจ็ดสิบแปดแล้วมันมันชินแล้วครับ
มีภูมิต้านทาน
มีภูมิต้านทานแข็งแรงครับ
เออแล้วมีสาวๆเข้ามายังคะตอนนี้ว่าโสด
สาวๆยังไม่มีครับส่วนใหญ่มี
อ่า
มีมีมีอะไรมีอะไร
แต่ไง
มีแต่อะไรของพี่เนี่ยหนุ่มๆอะไร
<laughs>
คือเลิกปุ๊บจะให้เปลี่ยนแนวเลยเหรอ
เปลี่ยนเลย
ไม่ครับก็มีแต่เพื่อนๆส่วนใหญ่เป็นเพื่อนๆหมดเลยเพราะว่ายังยังไม่พร้อมที่จะแบบจริงๆผมไม่ได้ปิดกั้นนะ
เออเออ
ผมว่าแต่ละคู่ก็บางคนเลิกกันเดือนสองเดือนมีใหม่ก็แล้วแต่เขาแต่สำหรับผมผมมองว่าผมยังแบบ
อ่า
อยากอยู่แบบนี้ไปก่อนเพื่อเรียนรู้กับอะไรบางอย่างของตัวเอง
อ่าเดี๋ยวเยียวยาใจตัวเองก่อน
ส่วนใหญ่ก็ผู้หญิงจะเป็นเพื่อนๆเยียวยาใจตัวเอง
เป็นเป็นโสดแล้วดียังไงคะช่วงนี้
เอ่อเป็นโสดดียังไงเหรอครับมัน จริงๆผมก็ดีมาตลอดนะขนาดตอนมีคู่ก็ดีอยู่แล้วเพราะว่าเพราะว่าทางแครี่หรือว่าทางสถานะของผมมันไม่ได้ปิดกั้นว่าถ้าไม่โสดจะงานไม่เยอะหรือจะทำทำงานออกมาไม่ดีผมว่ามันไม่แตกต่างเพียงแต่ว่า โอกาสในการไป ไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบการที่เรา มีมีสถานะที่มันแปลกๆเพราะว่าเราก็ไม่เคยโสดเนาะผมก็เพิ่งรู้สึก มันก็อาจจะดีดีในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้แตกต่างกับตอนมีคู่ถ้าตอนมีคู่เรามีคู่ที่ดีมันก็ support มันเกี่ยวกับงานด้วยนะมันก็เป็นกำลังใจที่ดีผมมองว่ามันไม่ได้ดีไป กว่ากันมากหรอกครับ
พี่ชายให้กำลังใจยังไงไหมคะกับมัน
ต้องไม่ไล่ครับ
อืม
วันแรกก็โพสเลยว่า ยุติบทบาทการเป็นพี่น้อง
อ่า
เอาเป็นข่าวซะดังเลยที่เอ้ย
โอ้ยเลยนะ
พาดหัวพาดหัวแรงมากมัน
อ๋อเออ สุดท้ายมันมาคอมเมนต์สุดท้ายว่าแต่เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยไม่อยากอะไรกับเขาเยอะ
อ่า เออแต่เราก็เอาคืนนะ
คืออ่านอ่าน อะ
เราก็เอาคืนเขาอยู่นะ
ก็คือไงผมก็บอกว่างั้นต่อจากนี้มึงกับกูเป็นเพื่อนกัน
อ่า
มึงอย่ามาว่ากูนะถ้ากูไม่เคารพ
เป็นเพื่อนรักคู่รักมึงหวานหรือเปล่า
อ่า
ไม่ขนาดนั้นเขามีเมียแล้วครับเขามีเมียแล้วเราไม่กล้า
อ่า
แต่เราก็แอบไปจูบปากเขาตลอดเหมือนกันนะ
จริงๆเรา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 เสพติดกรรมของกันและกันมาตลอดแต่ว่าเราต้อง <laughs> ใช่ครับ เราให้กำลังใจกันเวลาที่
เออ
เออ
เมียทะเลาะกับเมียผมก็ให้กำลังใจก้องเสมอ
อ่า
อ๋อแต่เราไม่ได้ไปยุแยงตีท้ายครัวเขาใช่ไหม
ไม่ได้ตีท้ายครัวครับเพราะว่าผมกับก้องนี่
ตีหน้าครัว
ใช่ครับเอาเอาไข่ฟัดอะไรของพี่เนี่ย
ไม่ใช่
ก็ส่วนใหญ่ก็จะแบบอยู่ด้วยกันด้วยด้วยการตลกมี mindset ในการจัดสคริปต์งานมากกว่าไม่ได้มีเรื่องอื่น
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นงานคู่เท่าไหร่
ตอนนี้พี่ก้องไปต่างประเทศครับ
อ๋อ
ไปประมาณสามสิบ ยี่สิบ สามสิบวัน
<laughs> อ่าถือเป็นช่วงที่ดีของเรา
เห็นว่าเขาไปเจอแฟนเก่าเราด้วยไหม
ไปเจอแคลรี่ที่สวิตเซอร์แลนด์ใช่
เออเห็นว่าไปเจอเห็นว่าถ่ายรูปโพสต์รูปลงอยู่
เขาก็ น่ารักจริงๆมันเป็นสิ่งที่น่ารักถึงถึงเขามาผมก็
อันนี้เจอกันหลังเลิกแล้ว
ใช่ครับเพราะว่าแคลรี่เองก็สนิทกับผมแล้วก็ทางครอบครัวพี่ก้อง
เป็นไงพอเจอแล้วมัน
ได้มีการโทรมาแซวอะไรอย่างงี้ไหม
เฮ้ยดีผมก็ทักไปหาน้องเฮ้ยน่ารักนะครับที่ได้เออต้อนรับพี่เขาอะไรเงี้ยแล้วมีโอกาสมาไทย
อ่า มันไม่อยากกลับไปอย่างเงี้ยหรอ
ฮะ
พอเจอแล้วแบบอุ้ยอยากกลับไปไหมอะไรอย่างเงี้ยไหม
พี่ดูซีรีส์อยู่
ไม่ใช่ในซีรีส์
เขาได้คอมาหาได้โทรมาแซวบ้างไหมฮะ
มัน ไม่ไม่ครับก็ก็แต่ว่าเขาลงรูปแล้วก็บอกว่าเออเดี๋ยวเจอพี่เบลเจอพี่ก้องอะไร
อาถามก็ถามเรื่องหลานหน่อย
ครับ
คาโร่คาโร่
นักขวัญ
คาโร่
เออเมื่อวานนี้ไป
อ๋อ
ธัญญาเตรียม
ไปหา
ไปหาหลานมา
เงินรับขวัญหรือยัง
เตรียมแล้วครับก็บอกธัญญาว่าเดี๋ยว
กี่แสน
โอ้หลักแสนเลยนะ ถ้าหลักแสนเนี่ยผมว่า ต้องให้สัญญาทำสัญญาก่อนว่าถ้าลูกเขาโตมาต้องมาทำงานใช้หนี้ผม
อ่า
ทำงานใช้หนี้ผม
ไปเจอหน้ามาแล้วเป็นไงบ้างคะ
ดีใจครับเพราะว่าเบิ้ลเองอยู่กับธัญญามาตั้งแต่อายุสิบเจ็ด สิบแปด
โตมาด้วยกัน
เข้าค่ายมาด้วยกันเคยเป็นคู่จิ้นเคยทำงานร้องเพลงเคยออกคอนเสิร์ตทัวร์ด้วยกันแล้วพอเห็นแบบอะไรแบบเนี้ย เราดีใจแล้วมากเพราะว่า เราเรารู้สึกว่าเฮ้ย เขาโตไปก่อนเรามากๆอ่ะเขามีครอบครัวเขามีลูกแล้วอ่ะเรา คือซึ่งแล้วผมก็ไปถามอาโลก็บอกว่าจริงๆผมคิดว่าพี่จะมีก่อนผมซะอีกอ่า
อ่า
มึงตอกย้ำกูทำไมวะอะไร
อ่า
คิดในใจ
เราโค้งหักศอกอ่ะ
อะไรนะ
เราโค้งหักศอกแล้วก่อน
สรุปชื่ออะไรคะคาแคร์หรือว่า
จริงๆเขาชื่อคาโลครับแต่ผมไปแซวมันว่าหน้ามึงสองคนเหมือนคาแคร์นะแต่มึงตั้งชื่อมึงไม่ได้มีลูกเสี้ยวอะไรในครอบครัวมึงอ่ะไอ้นั่นก็ร้อยเอ็ดอีกไอ้นึงก็สปปลาว มึงตั้งซะฉีกชื่อตัวเองครับว่าอ๋อพอดีชอบชอบแนวนี้
เห็นเห็นเพื่อนแบบในจากกำลังจะเป็นคุณแม่คิดว่าภาพลักษณ์เขาเป็นยังไงแบบว่าความเป็นคุณแม่เขามาไหมหรือไง
ครับ มองโอ้โหผมว่ามันดีมากเลยนะ ผมถามว่าหนูมีความสุขไหมกับการได้เป็นแม่ผมเขาบอกว่ามันเป็นความสุขที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามัน มันบริสุทธิ์เขาบอกอย่างนี้เพราะว่าการที่เราจะมีอีกหนึ่งชีวิตเข้ามาในครอบครัว เพราะว่าการที่เรามีแรง support จากครอบครัวพ่อแม่อยู่แล้วอะแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับอยู่แล้วผมก็มองว่ามันสิ่งที่ดีอยู่แล้วแต่ยิ่งเรามีตัวเล็กอย่างเงี้ยผมก็มองเฮ้ย เออมันดีเนาะก็อยากผมก็อยากจะมีเหมือนกันนะจริงๆสัก แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าโอกาสที่จะมีแบบน้องมันจะตอนไหนไงอยากมีสักสิบสอง สิบสามคนแล้วก็ตั้งทีมตั้งทีมฟุตบอล
เอาไว้ทำอะไร เมียกี่คนลูกสิบสองสิบสามคนอะ
ส่งลูกไปเตะบอลพรีเมียร์ลีกอะไรเงี้ยสักสิบเอ็ดคน
อ่า เมียเมียสองลูกอีกอ่ะ
เมียก็สิบสองประเทศ
สิบสองประเทศเหมือนกันเหรอ เอามามามาเมื่อกี้บอกเมื่อกี้บอกว่าคาโลลูกเขาไม่ควรชื่อนี้ควรชื่ออะไรดีอ่ะ
ตั้งชื่อให้หน่อย
เออ
อ่าต้องชื่อแบบแนวไทยๆหน่อย
อ่าเช่นคาโล
เอ่อถ้าเป็นแนวไทยแบบ
ธัญญาค่ะ
แม่ชื่อธัญ ธัญญาคาโลคือชื่ออะไรฮะ
ธัญญาแม่เป็นทอทอที
อ่า
พ่อตัว R กับ L ทลาลม
พลาลม
เป็นไทยแบบทลาลมดีกว่า
เฮ้ยพออยู่
อ่า
ทลาลม
นะ
อืมใช่ครับหรือว่าอาจจะเป็นแบบอภิลม
อภิรมย์
อภิลมนามสกุลปมด้อยอะไรเงี้ย
อ่า
มันจะได้คล้องจองกันอภิลมปมด้อยมันจะได้คล้องจองกัน
เออ โอเค ขอบคุณค่ะ
แล้วถ้าตัวเองมีลูกจะตั้งชื่อลูกว่าอะไร
ถ้ามีลูกผมชื่อเบิ้ลใช่ไหมล่ะ
อ่า อ่า
แต่ต้องดูว่าแม่ชื่ออะไรก่อนแต่ถ้าเป็นชื่อตัวเดียวจะตั้งชื่อแบบสั้นๆชื่อแบบเรียกง่ายๆชื่อ
อ่า สั้นๆอะไรนะ
อิท ชื่ออิท
อิด
อิท
อิด
ใช่
สะกดยังไงสะกดยังไง
แปลว่าอะไร
อ่าเป็น L I S
อ่า
อ่า
อ่านว่าลิทต่อไปที่ไม่ใช่อิทนี่ หว่า
L I S ลิสเออ
นี่ผมจบกศน
ต้อง A I S
A I S A I S A I S
A S
ก็ฝากฟันโอด้วยนะครับทุกคนครับเป็นพรีเซนเตอร์ที่แบบ
เหรอ
ผมว่ายุคนี้น่าจะหาตัวจับยากแล้วในยุคนี้ก็อยากให้ทุกคนแบบติดตามแล้วก็อย่าลืมส่งนะครับผม
ปีนี้พรีเซนเตอร์กี่ตัว
ลุ้นทองคำด้วย ปีนี้นะครับ พูดได้ครับ
ได้
ไม่ได้เลย
ปีนี้ก็ประมาณเจ็ด เจ็ดตัวแปดตัวที่ยังไม่ที่ยังไม่เปิดตัวแต่หลักๆก็
อ่า
ฟันโอนี่แหละครับฟันโอครับฟันโอที่ทำงานอยู่ตอนนี้นะเพราะว่าแต่เงินน่าจะยังได้ไม่ครบนะกำลังรออยู่อีกสักงวดสองงวด
อ่า
ผู้บริหารคะ
อ๋อขอโทษ ครบแล้วครับใช้หมดแล้วไปทำหนังหมดแล้วด้วยค่าตัว
เออใช่เราทำหนัง
ใช่ครับ
โปรโมทหน่อยหน่อยตามหา
ค่าตัวพรีเซนเตอร์ทุกตัวผมในปีนี้ผมบอกตรงว่าผมไม่ได้ใช้สักบาท
อ่า
ผมก็ไปลงทุนกับหนังภาพยนตร์ตัวเองหมดเลยครับ
อ่า
หาคนเขียนบทอยู่หาใครอยู่นะ
ตอนนี้กำลังจะทำซีรีส์ซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งครับจริงๆกำลังจะฝึกแบบเป็นผู้กำกับเองด้วยครับชื่อซีรีส์ว่า นานาเชือด
นานาเชือด
นานาเชื่ออาชา
มันมาจากนานาชาตินานาเชือดก็เลยแบบจะคัดน้องๆที่เรียนจบใหม่ๆที่อยากมีรายได้แล้วก็มีความสามารถในการเขียนบทอะไรอย่างเงี้ยมาอยู่ด้วย
อ่า
ทำไมอะทำไมถึงอยากจะมาทำเรื่องหลังความหนัง
ผมมองว่ามันไม่ใช่เบื้องหลังที่ต้องทำในช่วงที่ตัวเองแบบอยากถอยไม่ใช่นะครับคือผมเป็น เอฟ ซี โจจิงฉือครับ
อ่า
ผมชอบเวลาที่เขาแบบสร้างหนังเองกำกับเองเล่นเองแล้วก็ดูเองอะไรเงี้ย ใช่ผมก็ไม่รู้ว่าหนังผมจะดังไหมนะแต่ผมอยากทำอยากทำอยากถ้าไม่มีใครซื้อเราก็เอาไปดูเองหรือไม่ก็เอาลงในเว็บแบบพนันออนไลน์ให้คนดูอะไรเงี้ย ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากครับ